สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการพระแท้ถาดแดง รับประกันยันลูกบวชนะครับ วันนี้ผมนำเสนอนะครับ เหรียญนี้เลยนะครับวันนี้พระเข้ามาอีกหนึ่งรายการนะครับ ผมก็ณตอนนี้ผมเหลืออยู่หนึ่งเหรียญนะครับ ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่นะสำคัญเลยนะของสายหน้าเมตินะครับ นี่ครับ เหรียญนี้คือเหรียญเสมาพญานาคคู่หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ หรือเหรียญพุทธชยันตรีนะครับนี่เป็นลักษณะเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ลักษณะนี้นี่นะครับผมอัดแสงธรรมชาติเลยนะครับแสงแดดนะครับ เวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเกือบจะ สิบแปดนาฬิกาครับโดยประมาณนะนะครับ ก็ได้ดูธรรมชาติของนะครับเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับ เดือนนี้นะครับหนีไม่ออกครับต้องสายณเมตินะครับนี่ครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะ ซึ่งเดือนนี้แน่นอนครับเป็นเดือนเกิดหลวงปู่นะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับและก็นะครับเป็นเดือนที่หลวงปู่ได้ละสังขารนะครับในวันที่ห้ามีนาคม วันเดียวกันเดือนเดียวกันนะครับอัศจรรย์ใจยิ่งนักนะครับ ช่วงนี้ลูกค้าผมนี่เอาว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชาวบ้านหรือว่าเป็นเซียนหรือว่าเป็นนักสะสมนี่หรือว่าเป็นข้าราชการเนี่ยเก็บสายนี้เยอะเหมือนกันนะครับ น่าจะนำพระไปใช้แล้วเกิดพุทธคุณหรือไม่ก็เป็น ด้วยความเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่แหละครับโอเคครับผมขึ้นตัวเลขให้นะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งรายการนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ